มีคำถามว่าน้องโดนรถชนนะครับอายุ 11 ปีกระทบกระเทือนอย่างหนักไม่ได้ผ่าด้วยนะครับช่องโพรงน้ำในสมองโตติดเตียงมา 1 ปีจากไม่รับรู้เริ่มรับรู้ทำคำสั่งตอนนี้ทำท่าจะลุกมีโอกาสจะกลับมาช่วยโอเคข้อที่ 1 ก็คือว่าการบาดเจ็บทางจราจรแล้วกระทบกระเทือนสมองส่วนมากเนี่ยมันมีความกระทบกระเทือนกับสมองได้หลายแบบอย่างเช่นบางทีเลือดออกเนี่ยมันออกเป็นจุดกะโหลกแตกเลือดออกมันกดจากภายนอกเพราะฉะนั้นมันกดซีกเดียวกดจุดเดียวแต่ส่วนมากเนี่ยต่อให้เลือดไม่ออกแล้วก็ไม่ได้ผ่าเนี่ยเป็นไปได้ว่าความสั่นสะเทือนนะครับถูกเขย่าเนี่ยแรงสั่นสะเทือนจากการช็อกกระแทกเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายกับเซลล์ประสาทสมองนะครับเซลล์ประสาทสมองเนี่ยตัวเซลล์เขาเนี่ยหน้าตาเหมือนปลาดาวนะครับมีแฉกๆแล้วก็มีขาครับแต่ขาเนี่ยมันจะยาวมากเลยครับยาวเป็นสายยาวนะครับเวลาที่สมองกระเทือนนะครับตัวเส้นใยประสาทที่ยาวๆพวกนี้มันจะฉีกขาดเพราะมันบางเล็กมากพอโดนสะเทือนอย่างแรงมันขาดพอขาดปุ๊บมันจะเกิดการเสียหายคือเซลล์สมองเนี่ยอาจจะไม่ตายแต่มันสื่อสารกับกันไม่ได้เพราะว่าเส้นใยประสาทที่สื่อกันเนี่ยมันเหมือนสายไฟขาดในอะครับแล้วมันก็จะเกิดอาการบวมบวมอย่างแรงความบวมเองเนี่ยอาจจะไปกดช่องน้ำไม่ให้ระบายออกได้หรือว่าเลือดก้อนเลือดที่ออกมาอาจจะไปอุดตันทางระบายน้ำในสมองก็ได้ถ้าน้ำระบายไม่ออกสมองมันก็จะยิ่งบวมยิ่งแน่นแรงดันที่สูงๆก็ยิ่งทำให้เซลล์สมองทำงานไม่รู้เรื่องอาการอย่างเงี้ยมันจะเป็นอาการแบบกระจัดกระจายคือมันเป็นทุกระบบเพราะสมองมันเสียทั้งลูกเลยครับมันรวนทั้งลูกเลยมันไม่ได้เป็นเรื่องอย่างสโตรกเนี่ยเป็นซีกซ้ายก็อาจจะพูดไม่ได้เป็นซีกขวาก็อาจจะมิติสัมพันธ์ลอกรูปหรือว่าเขียนวาดเขียนไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นทั้งสองซีกเลยเป็นกระจายกระจายทีนี้เด็กอายุน้อยครับสมองเขามีโอกาสในการปรับตัวสูงเราสังเกตว่าเด็กอายุน้อยมีการเรียนรู้ได้ไวกว่าผู้ใหญ่ สมองเขามีการปรับตัวได้มากตามธรรมชาติเวลาเขาป่วยเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวได้เยอะแล้วถ้าเกิดว่าเขามีรอยโรคที่ไม่ได้เสียหายถาวรแต่ว่ามันเสียที่การเชื่อมต่อพวกนี้มันมีโอกาสจะกลับมาใกล้เคียงปกติก็เป็นไปได้เวลาช่วยแน่นอนนะครับปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมีผลมากอยากให้นึกตัวอย่างเคสที่มีชื่อเสียงนะครับเคสคุณคริสนักแสดงใช่ไหมครับคุณคริสที่โดนรถชนแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอยู่นานนะครับกว่าจะรับรู้เป็นปกตินี่ก็หลายปีนะครับปฏิสัมพันธ์เชิงบวกที่มีคุณภาพมีคุณแม่เฝ้าระวัง มีคนปฏิสัมพันธ์กับเขาเหมาะสมกับระดับความสามารถของเขาท้าทายพอเพียงแต่ไม่มากเกินไปอยู่เรื่อยๆเลยนะครับมีประโยชน์คือนอกจากเวลาจะช่วยแล้วปฏิสัมพันธ์ก็ช่วยมากๆนะครับหมออยากจะขยายความนิดหนึ่งสมองเราอะครับมันเป็นอวัยวะที่หน้าที่ของมันก็ ถ้ามองแบบง่ายๆก็คือว่ามันประมวลผลสัญญาณประสาทที่เป็นข้อมูลจากโลกภายนอกและโลกในรอบตัวเรา เมื่อมันประมวลผลแล้วเนี่ยมันก็ช่วยเราเลือกการตอบสนองที่เหมาะสมกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนั้น หน้าที่มันมีแค่นี้ ในคนที่เขาสมองยังทำงานไม่เต็มที่ ยังไงสมองมันก็คือหมายว่าการเราจะเร้าให้สมองมันทำงานมันต้องมี input กับ output input กับ output สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยเป็นสำคัญ เด็กที่เล็กมากๆนะครับ เรายังไม่ต้องไปพูดเหตุผลเลยกับเขา เด็ก 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนเนี่ยเราเล่นจ๊ะจ๋าเล่นจ๊ะเอ๋โดยที่ไม่ต้องไปพูดเหตุพูดผล ไม่ต้องไปสอนบัตรคำไม่ต้องอะไรเราเลย เราแค่ จั๊กจี้เขา เราแค่ส่งยิ้มให้เขา แล้วก็แหย่ให้เขาหัวเราะ สมองเขาทำงานไหมเขาทำงาน เขารับรู้ เขาโต้ตอบ เขาได้รับการตอบโต้กลับไปเป็นรอบครั้งแล้วครั้งเล่า ความซับซ้อนมันจะเกิดขึ้นข้างในสมอง สมองจะสามารถตอบสนองได้ซับซ้อนขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ เด็กที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย เด็กที่อยู่ในสถานดูแลแล้วก็ผู้ดูแลมีจำนวนไม่เพียงพอเด็กถูก ปล่อยทิ้งอยู่ในเปล พัฒนาการทางสมองแย่เลยผิดปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการฟื้นฟูคนที่เป็นบาดเจ็บทางสมองมาเนี่ยต่อให้ไม่ใช่เด็กก็ตามนะ เราต้อง handle เขาเหมือนเด็กเล็กเล็กเลยนะครับ ไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กเล็กนะครับ แล้วก็เหนี่ยวนำขึ้นมาตามระยะนะครับ เขาก็จะดีขึ้น